สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาส่องถึงคนที่จากเราไปนะคะ กับท่านที่เลิกกันได้ยังไม่นานนะคะ เขาจะกลับมาไหมในเดือนเมษายนนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยระยะสั้นๆนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนาะเขาจะติดต่อเรากลับมาหรือเปล่าณเวลานี้ตอนนี้เขาคิดยังไงรู้สึกยังไง เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะคะ หลังจากที่ได้เลิกกันแล้ว โอกาสที่เขาจะกลับมาหาเราหรือว่ากลับมาง้อเราติดต่อมาอะไรอย่างนี้จะมีบ้างหรือไม่นั่นเองนะคะ สำหรับ การเปิดพลังงานไพ่นะคะ จะเป็นพลังงานโดยรวมนะ ซึ่งจะ ตรงกับคุณเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น เพราะฉะนั้นคลิปส่องคนรักเก่าก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเองนะคะ จนกว่า เราจะได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวนั่นเองนะคะ สำหรับ ธนูนะคะ จะเกิดในระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 21 ธันวาคมนั่นเอง การแบ่งวันที่จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนั่นเองนะคะ ไพ่ก็จะมีการตั้งจิตอธิษฐานสับเรียงเรียบร้อยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานั่นเองนะ เพราะว่าแม่หมอ เรียงช้านะคะ กว่าจะสับกว่าจะเรียงอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลามากโขอยู่ กลัวว่าคลิปจะเนิ่นนานไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าในบางครั้งชมนานๆก็เบื่อเนาะ กลัวท่านผู้ชมเบื่อนั่นเองนะคะ เอาละไพ่หลักนะคะกับชาวธนู ท่านที่รอนะ จากหน้าไพ่ขึ้นมาทั้งหมดประมวลให้แล้วนะคะ เราทำใจเถอะ นะคะ ทำใจเลย คือ5เหรียญเนี่ย ความห่างเหิน เหินห่าง ไม่เหลียวแลกลับมามองกันอีกเลย การไม่ได้รับความสนใจหรือเขาเรียกว่า ชาวราศีธนูคุณน่าจะหลุดโผเข้าไปแล้วนะคะ เขานิ่งเขาเฉยจริงๆ หยุดแล้วนะคะ ทุกอย่างมันต้องจบแต่เพียงเท่านี้ บางท่านที่เจอในที่ทำงานอันนี้จะแย่หน่อยนะคะ แย่จริงๆ เราจะทำใจลำบาก ทำใจยากมากนะคะ ถือซะว่า เราชดใช้กรรมให้เขา เราลืมเขาไม่ได้ แต่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกความในใจหรือ ไม่กล้าแม้จะเข้าไปพูดคุยกับเขาได้เลย ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ ชาวธนู เพราะฉะนั้น ที่เกิดขึ้นจากหน้าไพ่เนี่ย นะคะ ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ให้ความหวังชาวธนูเลยนะคะ สี่ดาบก็คือการหยุดนิ่งเฉย ยิ่ง อัศวินถือเหรียญเนี่ยก็ถือเหรียญนิ่งเฉยไม่ทำอะไรนะคะ มองสื่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มองเฉยๆเนาะ แล้วก็ตามมาด้วย 8ถ้วยนะคะ 8ถ้วยนี่ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย เขาหันหลังให้เราแล้ว ไม่มีความรู้สึกใดๆ ก่อนหน้านี้เคยรัก แต่ณเวลานี้ตอนนี้มันไม่ใช่ เขาจากไปแล้ว เดินจากไปแล้ว หันหลังให้เราไปแล้วนะคะ ชาวราศีธนู เจอกันก็แค่ในบางกรณีก็แค่เรื่องผลประโยชน์นะ มันยังมีอยู่ไงนะคะ ฐานะของเขาอาจจะไม่ดีเท่าเรา หรือเรานั้นเป็น เป็นคนที่มีอาจจะกินอาจจะใช้มีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถที่จะให้ขอได้ จะบอกว่าถ้ายังมีการคุยกันหรือติดต่อกันอยู่เนี่ย มันเป็นในแค่เรื่องผลประโยชน์เท่านั้น ไพ่รูปหัวใจไม่ขึ้นเลย มี ไพ่ถ้วยเนาะ เป็นไพ่แห่งความรู้สึกดีๆ ไม่มี มีใบเดียวคือไพ่8ถ้วยกันหันหลังให้นะคะ ไม่สนใจใยดีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็4ถ้วยก็มานะคะ แต่เป็นไพ่แห่งความเบื่อหน่ายความรัก เบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นอยู่ เบื่อหน่ายในตัวเราด้วย คือลักษณะเหมือนกับว่าเขาไม่พอใจในตัวเราแล้วล่ะ ไม่ชอบเราแล้วนะคะ หมดใจนั่นเอง เอาตรงๆก็คือหมดใจ ขอให้ชาวราศีธนูคุณพยายามเข้มแข็งนะคะ ตัดใจซะ คุณต้องตัดใจนะ ใช้ดาบ ใช้ความเข้มแข็งของตัวเองนะคะ อาวุธที่อยู่ในมือเราก็คือความเข้มแข็งนั่นแหละ ที่เป็นอาวุธที่ดีที่สุดนะคะ มองถึงอนาคต มองถึงสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา มองถึงในเรื่องงาน เรากำลังมีงานใหม่ การริเริ่มอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา หลายๆท่านก็เป็นเรื่องงานนั่นแหละนะคะ ที่จะเข้ามา ส่วนในเรื่องของการกลับไปเนี่ย กลับไปมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว ความระแวงนะคะ ความ เขาเรียกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจมันก็ไม่มีให้อีก กลับไปก็ไปสู่วงจรเดิมๆ เขาไม่ได้รักเรา เขาแค่ต้องการแค่ผลประโยชน์ ก็ต้องขออนุญาตพูดตามนี้ และเราก็ไม่ได้มีความสุขกับตรงนี้เลย เราก็จะระแวงเขาอยู่ตลอดตลอดตลอด เพราะว่าเขา ก็แสดงชัดเจนแล้วนะว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรในตัวเรามากมาย เขาไม่ได้แสดงให้รู้ว่าเรามีค่าสำหรับเขาเลย จะมาก็ต่อเมื่อ มีผลประโยชน์ พูดจาดีๆหน่อยแล้วก็ ไปเลยนะคะ พอได้แล้วก็ไป ก็เรียกว่าเป็นคู่กรรมนะคะ ที่ต้องชดใช้กัน ราศีมีนเนาะ เครียดนะคะ Judgment ยังไงซะ เป็นเรื่องของกรรมนะคะ กรรมเก่า กรรมจากอดีตที่ เราทำเอาไว้ นะคะ เคยทำอะไรไม่ดีกับใครเอาไว้ไหม ชาวธนู อาจจะไม่ใช่แค่อดีตชาติก็ได้ บางท่านก็เป็นในเรื่องของอดีตชาติ บางท่านก็ปัจจุบันชาตินี่แหละ ก่อนหน้านี้เคยตอนวัยรุ่นไง เคยทิ้งเขา เคยนอกใจคนอื่น แล้วก็มาเลือกคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลสะท้อนกลับมานะคะ มายังไงต่อ เขาเจ้าชู้เนาะ เขามีคนคุยหลายคนแล้วนะคะ มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยแหละ เขาไม่ได้อยู่ที่เรา แล้วก็ไม่ได้จริงใจกับใครด้วย คนคนนี้เนี่ย เจ้าชู้ไม่พอคือแบบไปเรื่อยเลยอะค่ะ ไม่ได้หยุดอยู่ที่ใคร ไม่ได้จริงใจกับใคร คนที่เขาคบอยู่ณปัจจุบันนี้ที่เขามีเนี่ย ก็ไม่ได้จริงใจอะไรมากมายนะคะ วันหนึ่งวันใดมันก็ต้อง โผล่ลงไป พังลงไปเหมือนกันนะคะ อย่าไปอิจฉาเลย ถ้าเขาจะหวานจะแหววในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนานไปก็รู้เองนะคะ ช่วงที่เขาเบื่อนะ คนนี้เขาเบื่อง่ายนะคะ เขาจะชอบหาอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสมอๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รัก เขาเรียกว่ารักสนุกไปเรื่อยๆ มา เขาต้องการที่อยากจะให้ชาวธนูเป็นยังไงบ้างในความคิดของเขาณตอนนี้ท่านที่ยังคุยกันนะคะ หรือยังเจอกันเนี่ย เขาคิดยังไงกับชาวธนูบ้าง อันนี้ดูเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรานะคะ <laughs> อีกแล้ว คือยังไงซะมันก็เป็นในเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องที่เหมือนกับว่าเขาอยากที่จะให้เราช่วยเขาอะค่ะ ความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของเงิน เรื่องของสิ่งต่างๆที่เขาเคยสร้างเอาไว้ มีภาระหนี้สินไหมนะคะ ภาระที่เขาแบกรับเอาไว้ และณตอนนี้เหมือนกับว่าเขาไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ แล้วก็อยากที่จะหาใครที่จะไปช่วยเขาตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเราที่ยังคุยกับเขาอยู่ที่เหมือนกับว่ายังมีใจให้กับเขาอยู่อันนี้คุณต้องเจอสถานการณ์นี้แน่นอน เขาจะกลับมาเพื่อที่จะ ให้เราช่วยเหลือในส่วนที่เขาไม่สามารถที่จะ รับภาระนั้นได้นะคะ เป็นเรื่องเงิน หัวใจนี่เนาะไม่ขึ้นเลยนะคะ บอกแล้ว บอกแล้วจริงๆ ถ้าจะกลับไป ก็เป็นการกลับไปเจอปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้ามือที่3ไปเป็นตัวเลือกไปเป็นช้อยเขา เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีคนอื่นไปแล้วนะคะ มีคนคุยหลายคนด้วย ไม่ใช่แค่คนเดียวนะ เราเนี่ยจะต้อง พาตัวเองเข้าไปสู่ในเรื่องของ เรื่องชู้สาว มือที่3ไม่ได้เป็นตัวจริงอะไรเลยนะ เหมือนกับว่าขอบเขตของเขา เขาอยากที่จะให้เรา ยอมเป็นมือที่3ให้กับเขา ยอมอยู่ในเขาเรียกว่าโลกใบที่2ใบที่3ของเขา เพื่อที่จะ มาพึ่งพาอาศัยเราเท่านั้นเอง กักเนาะ มันแย่ตรงนี้แหละ แย่จริงๆ บางกรณีนะ ถ้าคุณทำงานด้วยกันนะคะ ระวัง ยังไงนะ ผู้หลักผู้ใหญ่รู้ไหม พ่อแม่เขาอาจจะกีดกันเราด้วยไหม ในบางท่านนะคะ ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย ผู้ใหญ่ทางฝ่ายเขาอะนะคะ ไม่อยากที่จะให้คบเราก็มี หรือแปลกลับก็ได้ผู้ใหญ่ฝ่ายเราเนี่ยไม่ชอบคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่า เหมือนกับว่าหน้าตาไม่ได้จริงใจเลยอะไรอย่างงี้ก็มีด้วยนะคะ เอาสรุปแล้วนะคะชาวราศีธนูทุกอย่างชัดเจนหมดแล้วนะก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากนะคะตัดจบไปเลยไม่มีอะไรดีขึ้นกลับไปก็เป็นปัญหารักสามเศร้าก็เป็นในเรื่องของโอ้ย3คน4คนในความสัมพันธ์เดียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่โอเคนะคะไพ่อยากบอกอะไร <laughs> เหมือนเดิมคำเดิมนะคะ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเลือกไหมจะมีความสุขกับการที่จะต้อง แอบหลบๆซ่อนๆอยู่แบบนี้ไหมให้เป็นที่หนึ่งไม่มีทางเป็นไปได้นะคะถ้าเรายินดีที่จะอยู่ตรงนี้เป็นผู้หญิงเป็นคนที่อยู่ในความลับก็ได้เสียใจไหมเสียใจทุกแน่นอนนะคะความสุขเรามีไหมเราอาจจะมีตอนที่อยู่กับเขาเท่านั้นความสุขชั่วประเดี๋ยวประดาวหรือไม่ก็เป็นความสุขที่ต้องรู้แค่เราคนเดียวไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เรายอมที่จะอยู่แบบนี้หรือเปล่า ยอมที่จะเป็นน้อยยอมที่จะอยู่ในโลกใบที่2ไหมนะคะ The High Priestess นี่คือผู้หญิงที่จะต้องเป็นคนที่อยู่ในความลับเท่านั้นนะคะ ทุกข์ สุข ในเวลาเดียวกัน เราเลือกที่จะไปต่อกับชีวิตตัวเอง เลือกทำในสิ่งที่มันมีค่าให้ตัวเองหรือว่าจะอยู่แบบสุขๆดิบๆแบบนี้นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณเลือกแล้วล่ะไพ่ก็บอกแนวทางทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดแล้วนะคะที่เหลือก็เป็นเรื่องของชาวธนูเองเท่านั้นที่จะ อยู่ต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ทุกอย่างเราเลือกเองเลือกได้ทั้งนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะกับเรื่องราวของชาวราศีธนูนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมท่านใดสนใจที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงนะคะก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปนะคะการดูดวงของอาจารย์นะก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิดแล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันเปิดไพ่เนี่ยก็คือจะเป็นการส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเป็นในช่วงระยะสั้นๆแต่วันเดือนปีเกิดเนี่ยจะได้รู้ว่าปีนี้อะไรดีอะไรเฮงอะไรปังความรักที่เข้ามาในช่วงระยะนี้ดีหรือเปล่าใช่ไหมนะคะหรือว่าอะไรที่จะส่งผลเสียในดวงชะตาของคุณนะคะควรที่จะระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างก็จะได้ทราบนะคะก็ เข้ามาเลยนะคะ ID LINE อยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะราคาก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากนะคะมีให้เลือก3เลเวลนะคะ ดูนานก็อาจจะใส่เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยดูแบบทั่วๆไปก็นิดนึงนะคะไม่ได้หนักเนาะ ก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ